สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะ เป็นรายการที่พาคุณผู้ชมไปเจาะเรื่องของการทำมาหากินของกิจการนี่แหละค่ะ การก่อนที่เราจะลงทุนเราก็ต้องทราบก่อนนะคะว่าเขาทำธุรกิจอะไรบ้าง แล้วก็การเติบโตของเขาในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แล้วก็อนาคตข้างหน้าอะไรคือการเติบโต โดยเฉพาะเรื่องของการเข้าไปศึกษาโมเดลธุรกิจของเขานะคะ วันนี้ค่ะเราจะเข้าไปเจาะยักษ์ใหญ่ทางด้านของ Modern Trade นะคะ เป็นผู้ที่ประกอบกิจการทางด้านของวัสดุ แล้วก็สินค้าที่ตกแต่งบ้าน ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทยนะคะ เพราะตอนนี้เขามีสาขาอยู่ถึง 74 สาขาค่ะ แล้วก็ไปเปิดที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียแล้วด้วยนะคะ บุกออกไปในอาเซียนแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราพูดคุยค่ะ บริษัททางด้านของ Home Product Center จำกัดมหาชน หรือว่าชื่อย่อในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ HMPRO นะคะ ไปดูกันนิดนึงค่ะว่าโมเดลของธุรกิจเขาทำอะไรนะคะ เป็นการขยายสาขาแล้วก็การขายสินค้า House Brand นะคะ แล้วก็ในส่วนของผลประกอบการที่ผ่านมานะคะ งบการเงินค่ะในปี 2556 รายได้รวมของ HMPRO นะคะอยู่ที่ 42,830 ล้านบาทนะคะกำไรสุทธิทำได้ 3,068 ล้านบาทค่ะกำไรต่อหุ้น 32 สตางค์นะคะ ส่วนปี 57 นะคะก็ยังคงทำรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง 51,208 ล้านบาทกำไรสุทธิ 3,313 ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 27 สตางค์นะคะ ไตรมาส 1 ปี 2558 นะคะ การทำกำไรก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ไปดูรายได้รวมนะคะ 13,096 ล้านบาทค่ะกำไรสุทธินะคะ 733 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ดูกันในเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินกันบ้างค่ะสำหรับในปี 56 นะคะ ทางด้านของ ROE นะคะ ผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 27.18% ค่ะ ปี 57 นั้นอยู่ที่ 23.32% นะคะ แล้วก็ไตรมาส 1 ปี 58 อยู่ที่ 22.27% นะคะ อัตราการทำกำไรสุทธิก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ รูปแบบการทำธุรกิจของ Home Product Center จากนี้ไปจะสามารถส่งให้ยอดรายได้แล้วก็กำไรสุทธิเติบโตอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ในรูปแบบธุรกิจแบบนี้ วันนี้ค่ะเราพูดคุยกันนะคะกับคุณคุณวุฒิธรรมพรหมกุลค่ะ กรรมการผู้จัดการของบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการทำโมเดลธุรกิจของเราในอนาคตนะคะ ว่าเรายังคงจะยึดถือในแบบปัจจุบันอยู่หรือเปล่านะคะ อยากให้เล่านิดนึงนะคะสำหรับตัวที่เป็นธุรกิจของ Home Product เนี่ยตอนนี้ถ้าแบ่งในเรื่องของการทำเนี่ยมันเป็นอยู่ในช่วงไหนของธุรกิจคะหมายถึงว่าในช่วงของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอะค่ะ
ยังอยู่ในช่วงเติบโตครับ
ค่ะ
ยังอยู่ในช่วงเติบโตสาเหตุที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะมีตัวเลขอยู่3ตัวเนี่ยที่จะให้ดูนะครับตัวเลขตัวแรกเลยเนี่ยนะครับว่า Market Size เนี่ยมันประมาณสัก 1.5% ของ GDP
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยตลาดที่ mature แล้วเนี่ยมันประมาณสัก 2-3% ของ GDP
อันนั้นเราต้องดู GDP ก็คือต้องดูรายได้ของประชากรด้วย
GDP ของประเทศครับ GDP ของประเทศนะครับตัวที่2ที่เราใช้วัดเนี่ยคือขนาดของประชากร
ค่ะ อือหือ ค่ะ
นะครับอย่างในประเทศที่เขา mature แล้วเนี่ยทางตะวันตกเนี่ยนะครับขนาดประชากร1ล้านคนเนี่ยเขามีพื้นที่ขายได้ 70,000 สำหรับ Market Leader นะครับของเราเนี่ยขนาดนี้พื้นที่ขายเราเพิ่งมีอยู่ประมาณสัก 8,000 นะฮะประชากร1ล้านคนเรามีพื้นที่ขายแค่
อืม
8,000 เองนะฮะนั่นแสดงว่าตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าดูจากตัวเลขตัวนี้เรายังมีโอกาสเติบโตอีกได้หลายเท่า นะครับถ้าดูในมิติที่3เนี่ยมิติเวลา นะครับตั้งแต่วันเริ่มต้นถึงวันที่เขา mature เนี่ยนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก35ปี
ค่ะ
ของเราเพิ่งมา18ปีเอง นะครับเพราะฉะนั้นมัน
เป็นเพิ่งเป็นการเริ่มต้นในการเติบโต
ครึ่งทาง ครึ่งทางเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีโอกาสเติบโตนะถ้าเราดูจากภาพใหญ่นะฮะภาพใหญ่คือภาพแมคโครนี้เนี่ยนะครับเราก็เพิ่งมาครึ่งทาง
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูกลับไปดูภาพที่เล็กลงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในบ้านเนี่ยพัฒนาขึ้นไหมพัฒนาขึ้นยิ่งคนมีรายได้สูงขึ้นสัดส่วนการให้ความสำคัญเรื่องการใช้ชีวิตในบ้านเนี่ยยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น แล้วเราดูไลฟ์สไตล์คนไทยเราเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปมากนะครับวันแรกที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านใหม่ นะครับ 80% เป็นบ้านเก่าแค่ 20%
ค่ะ
นั่นหมายความว่าคนไทยเราเนี่ยคิดจะทำบ้านแต่งบ้านให้สวยต้องรอบ้านใหม่ถึงทำ
อ
บ้านเก่ายังไม่ทำ
ืม
วันนี้เนี่ย ระยะเวลาผ่านมาเนี่ยนะครับ18ปี หัวมันกลับข้างฮะ
ค่ะ
ลูกค้าเราเวลานี้เป็นลูกค้าบ้านเก่า 80% เป็นบ้านใหม่ 20%
นั่นคือมีการปรับปรุงบ้านอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะมีการตกแต่งบ้านเรื่อย
ใช่ใช่ครับ มีการปรับปรุงบ้านเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ในบ้านที่ดีขึ้นไลฟ์สไตล์คนไทยก็เปลี่ยนผมยกตัวอย่างง่ายๆนะยกตัวอย่างง่ายๆซึ่งบางท่านอาจจะ ไม่ทราบนะฮะ
ๆค่ะ
โถสุขภัณฑ์ ที่นั่งสุขภัณฑ์นี่นะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยผมมีลูกค้ามาใช้บริการของเราที่เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ ให้กับสุขภัณฑ์เก่าที่บ้านเขา นะครับที่ผ่านระบบของเราเนี่ยไม่ต่ำกว่า1,000ตัวทุกเดือน
ทุกเดือนเหรอคะ
ทุกเดือนฮะไม่ต่ำกว่า1,000ตัว
มันเปลี่ยนนี่คือเป็นเปลี่ยนไปตามแฟชั่นหรือว่าเปลี่ยนเพราะว่ารู้สึกมันเก่า
ความสะดวกสบายมากขึ้น
อ๋อ
คืออย่างนี้ฮะถ้าจำได้เนี่ยนะครับหลายๆท่านเนี่ยซื้อบ้านจัดสรรเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วสุขภัณฑ์ที่หมู่บ้านจัดสรรให้เนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กๆหน้าสั้นๆจะนั่งแล้วไม่ค่อยสบาย นะครับเพราะว่าในสมัย20ปีที่แล้วเนี่ยสุขภัณฑ์ถือว่าเป็น Luxury Good
ค่ะ
นะครับตัวใหญ่ๆนั่งสบายตัวเป็นหมื่น เดี๋ยวนี้ตรงกันข้ามแล้วครับ สุขภัณฑ์เนี่ยตัวใหญ่ๆนั่งสบายตัวละ 3,000 บาท
คือราคามันปรับลงมาด้วย
ราคามันปรับลงเพราะว่ามันไม่ใช่สินค้า luxury
ค่ะ
แล้วก็ประจวบกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตลาดโลกเนี่ยนะครับผู้ผลิตมีมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วผู้ผลิตที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับดีขึ้น cost มันก็ down ลง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยซื้อ 3,000 บาทได้นั่งสุขภัณฑ์สบายๆนะครับแถมมีคนเปลี่ยนให้ด้วยคือเรามีบริการเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่กำลังซื้อถึงแล้วแล้วก็ผ่อนบ้านจนหมดแล้วหรือผ่อนบ้านจนจะหมดแล้วนะครับมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย นั่งห้องน้ำสบายๆดีกว่า
แสดงว่าโอกาสในการเติบโตยังมียังไม่ได้ผ่านจุดสูงสุดไปด้วยซ้ำ
ครับ
เพิ่งจะเป็นเรื่องของการเติบโต
ครับ
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าจะแยกตลาดนะคะเพราะว่าเราก็จะเห็นมีวัสดุก่อสร้างอันนี้เป็นสินค้าตกแต่งบ้านนะคะรวมไปถึงที่แบบว่าซื้อขายโดยทั่วๆไปในห้างสรรพสินค้าต่างๆ discount store ต่างๆของเราจัดกลุ่มยังไงคะว่าเราอยู่ในกลุ่มประเภทไหน
ครั บ ถ้าแบ่งเนี่ยในเรื่องของบ้านเนี่ยแบ่งเป็น3ช่วง3ช่วงนะครับช่วงแรกเนี่ยเราเรียกว่า
ค่ะ
Home Builder คือช่วงของการสร้างบ้าน
ค่ะ
นะครับสร้างบ้านก็จะปีเมื่อแต่งานโครงสร้างงานหลังคางานประตูหน้าต่างยันกระทั่งระบบไฟฟ้าระบบน้ำประปานะครับช่วงที่2เนี่ยเป็นเรื่องของ finishing กับ fixing นะครับ กับเรื่องของ electrical นะเพราะฉะนั้นช่วงที่2เนี่ย fixing เช่นเรื่องของลูกบิดบานประตู
ค่ะ
นะครับพวกนี้อุปกรณ์ต่างๆในบ้านอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในบ้านโคมไฟนะครับ finishing อย่างเช่นการทาสีการติดตั้งสุขภัณฑ์การติดตั้งข้าวของที่ต้องใช้ในบ้านทั้งหมด แล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่า furnish ก็คือก่อนเข้าไปอยู่บ้านเนี่ยต้องมีของพวกนี้เช่นเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
นะเช่นเฟอร์นิเจอร์ผ้าม่านพรม เราเนี่ยอยู่ช่วงตรงกลาง ช่วงตรงกลาง นะครับที่ช่วงตรงกลางเราเรียกว่า home improvement
ค่ะ
นะครับ
ในช่วงตรงกลางเนี่ยตลาดมันใหญ่ขนาดไหนคะแล้วก็คู่แข่งมากขนาดไหนคะ
ตลาดตรงกลางเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยนะครับขนาดของ market size เนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณสักแสนกว่าล้าน
โอ้เยอะนะคะ
นะฮะแสนกว่าล้านครับก็ประมาณสัก 1% กว่าๆของ GDP บ้านเราก็
อืม 12 ล้านล้าน
12 ล้านล้านนะ 1% กว่าก็แสนกว่านะครับ
ค่ะ คู่แข่งเยอะไหมคะใน
ถ้าคู่แข่งขันเนี่ยมีแบ่งเป็น2กลุ่ม
ตรงกลางเนี่ย ค่ะ
กลุ่มที่เป็นคู่แข่งขันทางตรงเลยคือทำธุรกิจเหมือนเราเลยนะครับมีกลุ่มสินค้าเหมือนกันมี service ใกล้เคียงกันนะครับ นะฮะกลุ่มนี้เนี่ยจะมี Homework นะครับซึ่งทำธุรกิจเหมือนกับเรา
ค่ะ ตลาดที่เป็น Market Share เนี่ยห่างกันเยอะไหมคะระหว่าง Homework กับ HMPRO
น่าจะห่างกันเยอะครับเพราะว่าดูจากประการแรกเลยจำนวนสาขา
ค่ะ
เท่าที่ผมจำได้นะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยประมาณสัก8สาขาของเรา74นะก็ห่างกันเยอะทั้งยอดขายทั้งจำนวนสาขา
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีคู่แข่งขันที่เป็น category นะเนื่องจากว่า category ในร้านเราเนี่ยเราขายอยู่20กว่า category คู่แข่งขันที่เป็น category หลักๆนะครับเช่นกรณีที่เป็นสุขภัณฑ์เซรามิกก็จะมีร้านสุขภัณฑ์เซรามิกที่เป็นร้านค้าเฉพาะกรณีที่เป็นสีก็มีร้านขายสีนะครับทั่วๆไปนะครับ
อือฮึ
ร้านขายฮาร์ดแวร์ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟโคมไฟแสงสว่างนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีว่า category นี้เนี่ยมันมีร้านค้าอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าคู่แข่งขันทางอ้อมซึ่งเป็น category by category
ค่ะแต่ถ้าเราพูดตั้งแต่ที่เป็นช่วงเริ่มต้นนะคะมาจนถึงช่วงกลางของเราแล้วก็ไปถึงช่วงปลายเนี่ยถ้าตลาดรวมทั้งหมดเนี่ยในช่วงไหนคะที่มันมีโอกาสทางธุรกิจมากที่สุดแล้วก็ในเรื่องของ margin เนี่ยทำได้ดีที่สุดคะ
ช่วงปลายเนี่ย margin จะสูงที่สุดนะฮะช่วงปลายก็คือว่าช่วงที่จะตกแต่งบ้านจะเข้าไปอยู่บ้านแล้ว นะครับเช่นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ผ้าม่าน
ค่ะ
นะครับแต่ตรงนั้นเนี่ย turn ผมเรียกว่า turnover นะครับ product turnover จะต่ำกว่า นะครับแต่ margin ก็จะสูงกว่า
ค่ะ
ของเราช่วงกลางเนี่ย turnover ก็ยัง ถือว่ายังสูงอยู่ margin ก็จะเป็น average margin ก็จะ ไม่สูงเหมือนขั้นปลาย
อือฮึค่ะถ้าพูดถึงการทำธุรกิจของเราเนี่ยทำไมเราไม่ขยับไปขั้นต้นแล้วก็ขยับไปขั้นปลายด้วยคะทำไมเราเจาะจงที่อยู่กลางๆ
นะครับ ตอนนี้เราเข้าไปขั้นต้นแล้วครับ
ขั้นต้นเราเข้าไปแล้วเป็นเราไปทำอะไรคะ
ขั้นต้นเรามีอีกแบรนด์หนึ่งใช้คำว่าเมกะ
อ๋อ
ไปแข่งกับกลุ่มของ Home Builder
อืม
นะครับเมกะตอนนี้เราก็เปิดไปแล้ว5สาขา
ค่ะ
5สาขานะครับก็คู่แข่งขันที่เป็น
อือฮึ
ช่วงต้นเนี่ยนะครับที่เราเรียก Home Builder เนี่ยถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็มี Global House เพราะฉะนั้นเราก็เปิดอีกธุรกิจหนึ่งชื่อว่า
อืม
Mega Home เพิ่งเปิดมาปีกว่านะครับ
ค่ะ
ก็เปิดไปแล้ว5สาขา
อะไรที่มันทำให้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดแข็งของเราที่ขยายไปช่วงต้นได้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดว่า เราเนี่ยอยู่ในธุรกิจ Home Center
ค่ะ
นะครับไอความเข้าใจในธุรกิจความเข้าใจในสินค้าเนี่ยเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วก็เราเป็นรายต้นๆที่บุกเบิกตลาด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยประสบการณ์ของเราเนี่ยเราก็มีความเข้าใจมากพอสมควรเราก็เลยเข้าไปใน Home Builder ด้วย
อันนี้คือมันจะเป็นคู่มันเป็นจุดแข็งของเราหรือเปล่าคะถ้าจะพูดว่าคนที่เขาครองตลาดในช่วงต้นอยู่เดิมเนี้ย จะเป็นจุดแข็งเราได้ไหมคะ ที่เราจะเข้าไปแข่งในตลาดนี้เพราะว่าเห็นคู่แข่งขันมีเยอะเหลือเกินเมื่อสักครู่คุณวุฒิบอก
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำธุรกิจทุกแห่งก็ต้องมีการแข่งขันนะครับนะฮะแต่นี้เราต้องดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความสามารถอะไรนะภายในเรามี
ถูกต้องค่ะ
Competency อะไรที่เราจะสามารถไปแข่งตรงนั้นได้นะครับเราก็เชื่อว่าเรามีเรื่องของ
ค่ะ
management เนี่ยที่ strong ที่จะสามารถแข่งใน segment นั้นได้ เพราะฉะนั้นในช่วง
ค่ะ
Home Builder เนี่ยเราได้เข้าแล้ว ช่วงปลายเนี่ยที่เป็น Home Furniture เนี่ยยังไม่ได้เข้า
คิดจะเข้าไหมคะ
ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาการต่อไป จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ step by step นะครับ เราไม่มีความรีบร้อนที่จะต้องเข้าตลาดใดตลาดหนึ่ง นะครับ ผมก็จะถูกถามประจำนะฮะตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วถามว่าคุณ มาทีหลังเขาเขาขยายสาขาไปเยอะแล้ว คุณจะสู้เขาได้เหรอ
จะเข้าไป ชิงยังไงนะคะชิง market share
วันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วครับ ว่าเราเปิดมาหลายสาขา
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยต่อสาขาที่ขายได้ เราขายได้มากกว่าทุกราย แล้วก็ถ้าวัดจำนวนพื้นที่กับยอดขาย
อย่างใน ค่ะ
พื้นที่ยอดขายเราดีกว่าทุกคน
อืมค่ะแต่ถ้าพูดถึงในขั้นปลายเนี่ยโอกาสที่เราจะไปเก็บเกี่ยวหรือว่าขยายไปในขั้นปลายเนื่องจากเมื่อสักครู่คุณวุฒิบอกว่าขั้นปลายเนี่ยมาจิ้นสูง
นะครับ ครับ
ใช่ไหมคะมีโอกาสที่จะเข้าไปไหมคะ
ก็มีฮะแต่มันก็เป็นเรื่องของที่เราก็ต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ
อืม
ว่าเราอยากจะทำอะไรที่ให้มันแข็งแรง success ก่อนแล้วค่อยเข้าอีกตลาดหนึ่งนะครับเราคงไม่รีบร้อนเข้าไปเยอะๆโดยขณะที่
ค่ะ
ความสำเร็จยังไม่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ เราบอกว่าเราเข้ามา 18 ปีใช่ไหมคะก็สามารถที่จะเติบโตได้แบบต่อเนื่องแล้วก็กิน
ครับ
Market Share ตอนนี้คือเกือบ 20% แล้วใช่ไหมคะในส่วนของขั้นกลางถ้าเราจะมองภาพไปอนาคตเนี่ยคิดว่าในอีกประมาณ5ปีข้างหน้า10ปีข้างหน้าเนี่ยภาพตลาดตรงนี้มันเปลี่ยนไหมคะ
ครับ ตลาดพวกนี้ยังเติบโตอยู่
ค่ะ
นะฮะเติบโตอยู่ถ้าเราพูดถึง GDP บ้านเราเนี่ยโตสักประมาณ 5% นะสมมุตินะฮะค่าเฉลี่ย ตลาดนี้โดยปกติก็จะโตเนี่ยมากกว่า GDP สักประมาณ 2% โดยภาพรวมนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเมื่อคนมีรายได้สูงขึ้น นะครับการให้ความสำคัญเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ในบ้านเนี่ยจะสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโดยการเติบโตมันเนี่ยจะโตมากกว่า GDP โดยภาพใหญ่ของตลาดนะครับ
อืมค่ะแต่ว่า
นะเพราะฉะนั้นตลาดก็ยังเติบโตต่อเนื่อง
อือฮึ
ตามไลฟ์สไตล์ นะครับของคนไทยเราที่ดีขึ้น
ค่ะ
ตลาดยังเติบโตต่อเนื่องตามขนาดของ GDP ที่เราโตขึ้น นะครับ
อือฮึ ด้วยความที่มันมีโอกาสเติบโตอย่างนี้ ความหอมหวานในการที่คู่แข่งจะเข้ามาแข่งก็ค่อนข้างมีอยู่สูงไหมคะถ้าประเมินตรงนี้เนี่ยศักยภาพของในประเทศเองหรือแม้กระทั่งต่างประเทศที่จะเข้ามาแข่งขันในธุรกิจนี้คุณวุฒิมองโอกาสมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ต่างประเทศคงไม่เข้าแล้วล่ะครับ เพราะว่าตลาดนี้เนี่ยในประเทศไทยเราก็มีผู้เล่นรายใหญ่อยู่หลายรายแล้ว
ค่ะ
ต่างประเทศคงไม่เข้าแล้ว
ค่ะ
เหมือนกับ retailing ใน segment อื่นๆที่ต่างประเทศก็ไม่เข้าแล้ว แล้วถึงแม้ต่างประเทศเข้ามาเนี่ย บ่อยครั้งที่ต่างประเทศเข้ามาเนี่ยก็สู้ local ไม่ได้
อือฮึ
นะครับเพราะว่า retailing มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมของ local ที่คุณต้องมีความเข้าใจ คน local พอสมควร เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้ถ้าเป็นรายใหญ่จากต่างประเทศมาก็ ไม่ค่อยน่ากังวล เพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ภายในประเทศเองเนี่ยนะครับก็มีความแข็งแรงพอสมควร แล้วก็ขยายตลาดไปมากแล้วนะครับ
อืม
ส่วนภายในเราเองเนี่ยตอนนี้ก็เหลือแต่ผู้เล่นรายใหญ่ๆเท่านั้น รายย่อยโอกาสที่จะเติบโตเนี่ยยากนะฮะในตลาดนี้เนี่ยมันแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าพวก Modern Trade นะ Modern Trade กลุ่มหนึ่งเราเรียกว่า Traditional Trade
อื ม
กลุ่ม Modern Trade เนี่ยจะโตขึ้น
ค่ะ
กลุ่ม Traditional Trade เนี่ยจะเสียแชร์ไปนะครับจากวันแรกถึงวันนี้เนี่ย Traditional Trade ก็เสียแชร์ไปเรื่อยๆนะครับ
แสดงว่าตัวที่เป็น Modern Trade ก็ขยายตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็รวมถึงเราด้วยใช่ไหมที่
ครับ
Modern Trade
ครับ
รูปแบบหรือว่า Business Model ของเราที่เติบโตในอดีตนะก็คือเป็นการขยายสาขาเติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคตข้างหน้าเรายังคิดว่าโมเดลนี้ยังใช้ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผม พูดให้เห็นภาพคือจำนวนประชากร
ค่ะ
นะครับจำนวนประชากรกับพื้นที่ขายมันเป็นตัวที่ชี้ให้เห็นนะครับแต่เพียงแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันไม่ได้เพียงแต่เรื่องของการขยายสาขาเท่านั้นนะครับเรายังต้องทำสิ่งอื่นควบคู่ไปเช่นเราคงไม่ได้มองเรื่องของการขายเพียงผ่าน Channel เฉยๆเรายังผ่านเรื่องของ e-commerce ด้วยนะครับก็ยังมีการขยายทางด้าน
อืม
e-commerce ด้วยปัจจุบันนี้เราก็ทำ e-commerce อยู่แต่ตลาดในประเทศไทยนั้นเนี่ยยังเป็นช่วงของการเริ่มต้น
ค่ะ
e-commerce ก็ทำรายได้ให้เราปีสักประมาณ360ล้าน นะครับ
คือเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ก็เพิ่มขึ้นทุกปีฮะแต่เพียงแต่ว่าตลาดมันยังไม่ได้เติบโตมากนะครับ
อืม
ถ้าตลาด e-commerce ทั้งตลาดจะเติบโตสูงมาก
ค่ะ
นะครับแต่ของเราเองเนี่ยก็เติบโตแต่ไม่ได้เติบโตสูงเท่ากับตลาดโดยรวมนะเพราะเนื่องจากสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่มันต้องติดตั้งมันต้องหยิบฉวยลูกค้าจะไม่ค่อยได้สะดวกเหมือนซื้อง่าย
ค่ะ บริการหลังการขาย
บนมีบริการหลังการขายไม่ได้สะดวกเหมือนกับการซื้อ ทั่วๆไปนะครับ
ค่ะถ้าจะพูดถึงเรื่องของอีคอมเมิร์ซตรงนี้ภาพเพิ่มสัดส่วนมากขึ้นเนี่ยมันจะมีส่วนอย่างไรบ้างในเรื่องของศักยภาพการทำกำไรของเราแล้วก็เรื่องยอดขายค่ะถ้ามันมีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้ยังต้องพูดว่าสัดส่วนมันน้อยมากยอดขายนะครับปีที่ผ่านมาเราขายประมาณสัก 50,000 ล้าน อีคอมเมิร์ซขายอยู่360มาโอ้โหเทียบกับ 50,000 มันสัดส่วนมัน
ก็คือยังต้องพึ่งพาเรื่องการขยายสาขาอยู่
สัดส่วนมันน้อยมากครับน้อยมากแล้วถ้าเราเทียบถึงใน
ใช่ไหมคะ
AEC เราเนี่ยนะใน AEC เราเนี่ยนะครับ AEC เรามีประชากร600ล้านคน อีคอมเมิร์ซก็ยังเป็นสัดส่วนที่น้อยนะฮะใน AEC เรานะครับแต่เติบโตไหมเติบโตมีความสำคัญมากขึ้นไหมมีความสำคัญมากขึ้นนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าจะพูดถึงสิ่งที่มันจะทำให้ขับเคลื่อนการเติบโตของเราเนี่ยแล้วเป็นการเติบโตแบบยั่งยืนด้วยนะคะ
ครับ
มันคือรูปแบบธุรกิจแบบไหนที่เรากำลังจะไปคะ
ก็ยังต้องเป็นผ่าน Channel
ก็คือจะเป็นสาขาอยู่ดีใช่ไหมคะ
ยังเป็น Channel ยังเป็นผ่าน Channel โดยหลักเราก็ยังเติบโตจาก Channel เดิม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้กลยุทธ์ในการที่จะสร้างรายได้จากเรื่องของการสาขาเดิมด้วยแล้วก็เปิดสาขาใหม่ด้วยเนี่ยเราวางไว้ยังไงบ้างคะ
กลยุทธ์หลักๆของเราเนี่ยนะครับก็มีด้วยกัน5ด้าน นะครับ ด้านแรกเลยเนี่ยคุยไปแล้วก็คือว่าผ่านเรื่องของ Channel นะครับเราจะมี Channel เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็น Channel ที่เป็นจับต้องได้อย่างร้าน Channel ที่ไม่จับต้องได้อย่างพวก e-commerce
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการขยายสาขาก็ยังขยายอยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ใน AEC
ปีหนึ่งเราขยายกี่สาขาเปิดสาขาใหม่ค่ะ
แล้วแต่ปีครับปีบางปีที่เราขยายมากๆก็10กว่าสาขาก็มี
อืม
นะครับบางปีเราขยายน้อยๆก็ประมาณ
ค่ะ
7-8 สาขา
เราดูจากอะไรคะ
เราดูจากภาวะเศรษฐกิจในปีนั้นนะครับในปีนั้น
ภาวะเศรษฐกิจ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ เรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือว่าบางพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับบางพื้นที่เนี่ยนะเราอยากจะไปเปิดจริงแต่โซนนิ่งไม่เปิดโอกาสให้เรา คือผังเมืองนะ
อือฮึ
ผังเมืองมันจะแบ่งเป็นโซนนิ่งไว้ นะครับ
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์เรื่องแรกก็คือเรื่องของการขยายสาขาการเพิ่มยอดขาย
ค่ะ
นะฮะ ทั้งสาขาเดิมและสาขาใหม่ กลยุทธ์ที่2คือการพัฒนาเรื่องสินค้า นะครับพัฒนาเรื่องสินค้ากลยุทธ์ที่3ก็คือเรื่องของการพัฒนาเรื่องของบริการ นะครับเรามีบริการหลังการขาย มากกว่ารายอื่นทุกวันนี้เรามี outsource ทีมเนี่ยติดตั้งทั่วประเทศเนี่ยนะไม่ต่ำกว่า700ทีม
ค่ะ
นะที่ทำงานให้เราตลอดเวลา
อืม
นะเราทำงานปรับปรุงบ้านเก่าบ้านใหม่ให้ลูกค้าห้องน้ำเก่าเป็นห้องน้ำใหม่
อือฮึ
นะครับโดยทีมของเราทั้งหมดโดยเราคุมงานทั้งหมด นะการันตีทั้งหมด
ซึ่งอันนี้ก็จะมีค่าบริการด้วย
มีค่าบริการด้วย
ใช่ไหมคะคือใช้วัสดุแล้วด้วยแล้วก็ค่าบริการ
ครับ ค่าบริการด้วยบางอย่างก็ฟรีเพราะว่าผู้ผลิตนั้นมาร่วมมือกับเราอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเรื่องสุขภัณฑ์
ค่ะ
ผู้ผลิตก็อยากจะโปรโมทรุ่นนี้ก็จะบอกว่าถ้าซื้อรุ่นนี้นะครับฟรีค่าติดตั้งให้นะครับโดยที่ค่าติดตั้งนั้นเนี่ยเราเป็นคนติดตั้งให้ผู้ผลิตก็มาจ่ายเงินให้กับเรานะครับ
ค่ะ อื มค่ะ
อันนี้ก็คือทางด้านของ service นะส่วนที่3ก็คือทางด้านของ supply chain นะครับ supply chain นะครับว่าเรา
ค่ะ
มี supply chain ที่รองรับการขยายตัวของเรา
ค่ะอธิบายตรง
นะครับ
supply chain นิดนึงค่ะว่ามันจะกลับเข้าไปสู่เรื่องของการเติบโตคือสร้างรายได้ทำกำไรให้เราได้ยังไงคะ
supply chain ง่ายๆเนี่ยนะครับผมขายของทุกวัน
ค่ะ
ของมันก็ต้องมีหมดไปแล้วก็เติมของใหม่เข้า supply chain คือขบวนการทั้งหมดในการเติมของใหม่
อื
เติมน้ำให้กับทุกสาขา เติมได้ดีแค่ไหน เติมได้เร็วแค่ไหน เติมแล้วไม่พลาด เติมแล้วแม่นของไม่ขาด
อือฮึ
ขบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็ครอบคลุมเรื่องของ distribution center ครอบคลุมเรื่องของ logistics ครอบคลุมเรื่อง inventory management
ค่ะ
นะครับและนี่คือส่วนของ supply chain
อือฮึค่ะ
นะครับ ส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้ายส่วนที่ 5 ก็คือเรื่องของการตลาด นะครับ เราจะสื่อสารกับลูกค้าได้ยังไงว่า เรามีสินค้าที่ พิเศษกว่าคนอื่นเขา
อืม
เรามีบริการที่พิเศษกว่าคนอื่นเขา
ค่ะ
เรามีบริการที่ช่วยเหลือให้ลูกค้าสะดวกขึ้น ลูกค้าสามารถมาใช้บริการนี้กับเราได้
อือฮึ
นะครับ อันนั้นก็คือ
ค่ะ
5 กลยุทธ์หลักใหญ่ ๆ เพื่อทำให้ธุรกิจเนี่ยใน 5 ปีใน 10 ปีข้างหน้าเนี่ยยังเติบโตนะครับ แล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะเนื่องจากว่าเราทำเป็น B2C ก็คือลงไปถึง consumer เลยก็คือทางด้านของผู้บริโภค แต่ผู้บริโภคเนี่ยก็จะมีอารมณ์ในเรื่องของการจับจ่ายไม่จับจ่ายนะคะโดยเฉพาะเรื่องของตอนนี้ก็คือเป็นหนี้กันเยอะหนี้สินภาคครัวเรือน
ครับ ครับ
เวลาที่เกิดภาวะแบบนี้เนี่ยเราใช้กลยุทธ์ยังไงคะเพราะมันจะมีช่วง season ไหมคะว่าช่วงนี้ยอดดีช่วงนี้ยอดขายไม่ดี
คือธรรมดาครับตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าภาวะอย่างนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งความเชื่อมั่นผู้บริโภคไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็จะประหยัดก็จะไม่ใช้จ่าย
อืม
นะครับไอ้การลดราคาเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้ว นะครับ ทุกคนก็ลดราคาหมด
ค่ะ
นะแต่จุดที่จะไปคลิกให้เขาเนี่ยตัดสินใจเนี่ย ในการซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ มันต้องหาจุดที่ทำให้เขาคลิก
อืม
นะครับบังเอิญเราเนี่ย นะครับมีฐาน member อยู่ถึง 2 ล้านกว่าราย ที่ซื้อสินค้าเราทุกๆเดือนเนี่ยนะครับทุกๆเดือนมาซื้อสินค้าเรานะครับ อันเนี้ยทำให้เราเนี่ยได้เปรียบ
ค่ะ
สามารถใช้ฐาน member เราเนี่ยมาเป็นประโยชน์
กระตุ้นยอดขาย
กระตุ้นได้นะครับ เช่นเราก็เข้าไปดึงโปรไฟล์ของลูกค้าของเรา ว่าลูกค้าที่มีบ้านอยู่อย่างนี้ ราคาเท่านี้มีรายได้ขนาดนี้
อืม
มีกำลังซื้อขนาดนี้ เชิญเข้ามาสัมมนากัน เมื่อ สัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมเชิญลูกค้าของเราเนี่ยมาสัมมนาเรื่องติด solar roof บนหลังคา
อืม
ขายไฟให้รัฐบาล
ค่ะ
จุดคลิกมันก็คือว่าขายไฟให้รัฐบาล
ค่ะ
นะขายไฟให้รัฐบาล
ก็คือลงทุนสัก10,000
เกินกว่านั้นครับ
ถึงไหมคะ
บนหลังคาบ้านเราเนี่ยขนาดสัก ไซส์ S M L นะครับ ถ้าไซส์ M เนี่ยประมาณพื้นที่สักประมาณ 30 ตารางเมตรเนี่ย
ค่ะ
ก็ขายไฟให้รัฐบาลได้เดือนหนึ่งสัก 30,000 กว่าบาท
อือฮึ
ขอโทษ 3,000 กว่าบาท
ค่ะ
นะครับนะฮะค่าติดตั้งไอ้แผงโซล่าบนหลังคาก็ประมาณสัก 300,000 กว่าบาท ดูแล้วเนี่ยยิวตอบแทนก็ประมาณสัก 12% สัก 8 ปีก็คืนทุนนะครับ
ค่ะ อืม
คลิกมันก็คือว่าเปลี่ยนหลังคาบ้านคุณ
ให้เป็นธุรกิจ
ให้เป็นสินทรัพย์หารายได้ให้กับคุณนะครับถ้าคุณไม่มีเงินเรามีแบงก์มาปล่อยกู้ให้คุณด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าคุณมีเงินยิวก็ประมาณสัก 12% 8 ปีก็คืนทุนปรากฏว่าวันนั้นวันเดียวเนี่ยมีคนจองเพื่อให้เราไปสำรวจว่าที่บ้านทำได้หรือทำไม่ได้100 กว่าราย
ซึ่งอันนี้เราก็จะคิดค่าบริการ
คิดค่าบริการ
ด้วยใช่ไหม
ขายพาเนลคือขายแผงโซล่าด้วยแล้วก็คิดค่าบริการด้วย
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางด้านการตลาดที่จะต้องทำตลอด
ครับที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถึงแม้ว่าผู้บริโภคเนี่ย confidence ไม่ดี ไม่ค่อยจับจ่าย
ค่ะ
แต่เราก็จะต้องพยายามหาวิธีที่จะทำให้เนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ประโยชน์
อืม
เขาเนี่ยได้ผลประโยชน์กลับไป
ค่ะ
นะมันไม่เพียงแต่การลดราคาเท่านั้นมันต้องหาตัวอื่นประกอบด้วยเพราะลดราคามันเป็นเรื่องที่ทุกคนก็ต้องทำในภาวะอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะไอ้ตัวอื่นอันเนี้ยนะครับเราต้องหาขึ้นมา เรา มีโอกาสดีกว่าคนอื่นเขาตรงที่เรามี member 2 ล้านกว่าราย นะครับเราเก็บ transaction ของเขาว่าเขามาซื้ออะไรซื้อสินค้าอะไรทำให้เราจับพฤติกรรมเขาได้ว่าเขาเป็นยังไง
อืม อืม
บวกกับโปรไฟล์ของเขาเราก็จะต้องเลือกโปรไฟล์เขา
ค่ะ
บวกกับพฤติกรรมของเขามา สมมุติฐานว่าเขาน่าจะเป็นอย่างนี้เราก็เชิญเขามา
ค่ะ
สัมมนาหรือส่งข้อมูลสื่อสารไปหาเขาว่าช่วงนี้เรามีอะไรดีให้เขา
ค่ะ
ไม่ใช่แต่เพียงลดราคานะฮะถ้าลดราคานี่มันไม่พอตอนนี้เพราะทุกคนก็ทำหมด
อ่า ค่ะทีนี้ถามเรื่องของ ROE เรานะคะเรื่องของผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นเราทำมาค่อนข้างดีนะคะอย่างปี56นี่ 27% นะคะแล้วก็ปี57นี้23หย่อนไปนิดนึงแล้วก็พอมาปี58ไตรมาส1ก็ยังคงทำได้ 22% นโยบายตรงนี้เราที่จะให้ผลตอบแทนในส่วนผู้ถือหุ้นเรามีนโยบายยังไงคะในอนาคต ยังคงรักษาอยู่ในระดับนี้ไหมคะ
ส่วนที่เป็น ROE ที่ดีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าบางปีเนี่ยมันก็อาจจะมีการหย่อนลง
ค่ะ
นะอย่างปีที่ผ่านมาหย่อนลงเหตุผลเพราะว่าเราขยายไปทำธุรกิจเมกะโฮม นะครับเมกะโฮมซึ่งมันเป็นช่วงเริ่มต้นช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นช่วง set up ของธุรกิจมันก็ยังมีผลขาดทุนอยู่นะมันก็ฉุดผลประกอบการของเราลงไปบ้างเราไปขยายในมาเลเซียนะครับเพิ่งเปิดไปได้สาขาเดียวมันก็ฉุดผลประกอบการเรา
ค่ะ เป็นช่วงของการลงทุน
นะ เป็นช่วงการลงทุนยังไม่มีสเกลที่ใหญ่พอที่จะทำให้มันสร้างกำไรแต่ปีนี้ดีขึ้นแล้วคือเมกะโฮมเนี่ยนะครับไม่ขาดทุนละ นะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือลูกอันเดียวที่เราอุ้มเหลือลูกคนเดียวที่เราอุ้มคือที่
ที่กัวลาลัมเปอร์
มาเลเซียนะฮะถ้ามาเลเซียอีก step หนึ่งเราขยายสาขาได้ตามเป้าที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับก็จะถึงจุดที่
ค่ะ
break even แล้ว
เป้าเรากี่สาขาคะ
ช่วงแรกที่มาเลเซียเนี่ยเราตั้งใจจะเปิดขึ้นมาสัก4แห่งเพื่อมาดู ให้จูน fine-tune ต่างๆ เหมือนเราปลูกต้นไม้ครับเราต้องมีเวลาตัดแต่งให้ต้นไม้เนี่ยสวยงาม
อืม ค่ะ
นะฮะกิ่งนี้ไม่สวยกิ่งนี้ไม่สวยกิ่งนี้ไม่ดีตัดทิ้งนะครับก็ต้องมีเวลาตัดแต่ง
ค่ะ ภายในปีนี้ป่ะฮะสี่สาขาหรือว่าค่อยๆทยอยเปิด
ค่อยๆทยอยเปิดครับปีนี้ปีที่แล้วเราเปิดเป็นหนึ่งปีนี้อีกหนึ่งคงเปิดไม่ทัน
อ่าฮะ
นะครับที่มาเลเซีย
ค่ะ เลือกมาเลเซียเพราะ
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับเพราะว่า GDP per capita เนี่ยเขาสูง
ค่ะ
เพราะนั้น purchasing power เนี่ยเขาสูง
อืม
นะครับข้อที่ 2 คือคู่แข่งขันน้อย นะครับข้อที่ 3เขาอยู่ใกล้กับเรามาก รถขนส่งสินค้าเรา จากที่ DC เราเนี่ยนะฮะที่อยู่ที่วังน้อยเนี่ยวิ่งไปถึงกัวลาลัมเปอร์ไม่เกิน 3 วัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการขนส่งสินค้าจากเราไปหา ที่กัวลาลัมเปอร์สะดวกมาก
อืม
นะมันก็จะทำให้เราเนี่ย ดูแลได้ง่ายขึ้น
อืมค่ะฟังจากที่คุณคุณวุฒิบอกเล่าให้เราฟังแล้วนะคะก็คงจะไม่ได้เติบโตแค่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะเพราะตอนนี้เริ่มที่จะเข้าไปในประเทศมาเลเซียแล้วนะคะก็คงจะไม่ได้หยุดที่มาเลเซียเท่านั้นนะคะคงจะมีแผนต่อไปที่จะไปประเทศอื่นๆนะคะแต่ก็ต้องรอเก็บเกี่ยวแล้วก็ดูผลที่ประเทศมาเลเซียก่อนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณคุณวุฒินะคะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราพักกันสักครู่ค่ะฟังจากผู้บริหารไปแล้วนะคะช่วงหน้าเรามาฟังจากทางด้านนักลงทุนหุ้นคุณค่าและนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพกันบ้างเดี๋ยวกลับมาค่ะ